สวัสดีครับ พบกับมิสเตอร์สอนลูกแม่โขงวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมทายาทของ superx นะครับ ในวัย 3 เดือนกว่าๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังกินหญ้าอยู่โน่นกลางทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ไปกันเลยครับ นี่นะครับ สูงยาวเข่าดี มีแดดจ้าไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ ได้ 3 เดือนกว่านะครับ เกิดวันที่ 25 ธันวานะครับ วันคริสต์มาสพอดีก็เลยตั้งชื่อว่าคริสต์มาสนะครับ แม่ก็คือตัวนี้นะครับ นี่คือแม่ ก็ผสม superx ป๋าเอ็กนะครับ ได้ลูกออกมาเป็นตัวเมีย ชื่อว่าน้องคริสต์มาสนะครับ ส่วนตัวที่เลียนี่คือ พี่เขานะครับ พี่เขาแต่ต่างพ่อต่างแม่ พ่อเป็น CY นะครับ เจ้ามดเอ็ก นี่คือน้องนะครับ พี่น้องคนละพ่อคนละแม่ หน้าสวยนะครับ สูง ใหญ่ยาวลึกสมคำล่ำลือนะครับ นี่นะครับถ่ายคู่กับแม่ สวยมากเลยนะครับ
เอาลูกไปนู่นแล้ว
เอา ปาน้ำมาที่อ้อม ฮะ เอามาไถเลย <laughs> เอาน้ำมาที่อ้อม ไถเร็วแท้ ไป โดนอ้อมอ้อมแม่ตัว นี่ครับภาพในคอกจะสวย นี่นะครับตอนเขาอยู่ในคอก ดื้อมากนะครับ ดื้อซนตามภาษาเขานะครับ ตอนนี้ก็สูงขึ้นนะครับหน้าสวย จับได้นะครับ แต่เวลาเขาจะหยอกเราเขาจะหยอกแรงนิดนึง เช่นกัน เนี่ยฮะ เอาหัวมาชนอย่างนี้นะครับ เนื้อหนังกำลังมานะครับ ลูกป่าเอ็ก แห่งโชควาสนาฟาร์ม ครบเครื่องเลยนะครับ จับได้นะครับเชื่องเนี่ยเวลาเขาจะหยอก แรงนิดนึงนะครับ เราต้อง จัดการเขานะครับ ให้เขาอย่าหยอกแรงนะครับเราต้องจัดการเขาก่อน ที่เขาจะจัดการเรานะครับไปแล้วนะครับเข้าฝูงไปแล้วเดินเข้าไปแล้ว สงสัยอายกล้องนะครับ เดินเข้าฝูงไปก็ไป เกยก้นตัวอื่นอยู่แบบนั้นนะครับ นี่ครับ ให้ดูเต็มๆเลยนะครับโดนชนละ นี่นะครับ ดูแผ่นหลังนะครับ ตัวนี้สีแดงดีนะครับ สี ยังไม่ถือว่าเข้มมากครับ สียัง ออกสีแดงๆเหลืองๆแดงๆนะครับยังไม่ออก สีแดงเข้มเหมือนเปลือกเม็ดมะขามนะครับ แต่ก็ถือว่าสวย สวยงามมากนะครับ สวยในระดับหนึ่ง นี่นะครับพามาชมผลงานของ พ่อลูก พ่อของไม่ใช่ครับลูก superx นะครับลูกสาว superx นะครับ นี่นะครับแม่เขาก็ออก บามั่นกระทบหน่อยนิดนึงหูยาวนิดๆนะครับ อันนี้คือแม่ของเขา ก็เดินตามมาแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นชน วัย3 เดือนเศษนะครับเกิดวันที่25 ธันวาคมปี64นะครับ ก็จะเข้า4 เดือน นะครับก็จะเข้า4 เดือนแล้ว กำลังเพิ่มความสูงแล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ ครับก็ขอ จบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะสรรหา ลูกพ่อพันธุ์ตัวไหนมาโชว์อีกนะครับผม สวัสดีครับ